โดโซะคำดีๆ อร่อยได้ทุกเวลา
โอ้ลำแบบใช้ใช้วิธีคุ้มอ่ะ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันข้างหลังไม่ค่อยเออไม่ค่อยไปนะ
กลับมาสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับ
ช่วงนี้ครับผม
มารอแล้วฮะ
เตรียมฮากระชอกกันได้เลย
นี่จำอวดหน้าม่านครับ
นะสามน้านะโย่งนะพวงนะนงมารอแล้ว
วันนี้ขอเสนอในชื่อเรื่องที่ว่า
อะไร
คุณยาย ห้า จี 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 จี
เชิญครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับคุณพระช่วยเสนอฉ่อยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อตอนคุณยาย ห้า จี
เออ เออเอยสวัสดี นายนา ยายโยงมา อีกใหม่ เป็นแม่ค้ามาเก่าซะด้วยหลานชายวันนี้มาช่วยขายของให้
โอ้ยหลานชายผู้หล่อเหลา มาช่วยยายเขาเปิดร้านขาย
ใช่แล้ว
เงินทองมันขัดสน
เอ้ย
ขัดซะจนแล้วไม่ได้กำไร มาจัดการวิธีการค้าให้เป็นที่เตะตาคนมากมาย
ทำไงวะ
เลยต้องมาเป็น manager
เดี๋ยว manager คืออะไรอ่ะ
เอา manager ไม่รู้จักกันหรือนี่ฮีโร่ห้าสีปราบวายร้าย
นั่นมัน Power Ranger เออเออเฮ้ยงามใจ ส่งไปเรียนก็เมืองนอกเมืองนาจบออกมาก็นึกว่าพึ่งได้
เอาผมก็ไปเรียนนะที่เมกาไง
เมกาบางนาที่ว่าไป
ผมก็กลัวว่าคิดถึงบ้าน ถ้าจากไปนานกลัวคิดถึงยาย
แหมจะต้องคิดถึงแล้วกันตอนนี้
คิดถึงยาย ถึงผมไม่เรียนแต่ทำงานช่วยกิจการของยายได้ ยุคนี้ยุค ห้า จี มันต้องพึ่งไอทีสื่อออนไลน์สร้างยายเป็นเน็ตไอดอล ให้เป็นไวรัลภาพจำใหม่เป็นไง
ไวรัลที่เป็นไข้หวัด
โอ้ยนั่นมันไวรัสโอ้ยยาย ไวรัลนะก็คือกระแส คนแก่ๆคงไม่เข้าใจ
โอ้ แก อะไรไรบ้าพึ่งแปดสิบห้าวัยใสใส
โอ้ยใสใจ
ได้เวลาทำงานก่อนนี่ได้เวลาทำงานก่อนเดี๋ยวยายจะตะลอนหาบของขาย
โอ้ยต้องทันยุค
น้องโหน้อง
สิไอ้น้องต้องไลฟ์สดขายของทางออนไลน์
ถ้าเรียกน้องอีกทีเจอดีแน่นี่แก่กว่าแม่เห็นไหม
เออ โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดนะอ๋อ
เออ
ว่าแต่ไลฟ์สดทำไงดีแนะนำวิธีหน่อยได้ไหม
ต้องไลฟ์สดแบบแรงๆเพื่อจะแสดงดราม่าได้
ยังไงวะ
สร้างไวรัลให้เป็นกระแส
เออ
คนจะกดแชร์แล้วก็กดไลค์นี่เราต้องด่าลูกค้าให้เสียแล้วลูกค้าพวกนี้จะซื้อของยาย
เอาว่าแล้วรีบตั้งของ
เออ
มาทดลองในการไลฟ์ขาย
อ่าไลฟ์ไลฟ์เลยยาย
อ่ะ นั่งตรงเก้าอี้ บทอีปุ่มนี้อ่าทันทีแล้วก็เริ่มไล่
เออ
อ่าเอ
เออคนเข้ามาแล้วคน
อ สวัสดีจะแฟนคลับ
เออ
ใครยังไม่หลับก็มาดูยาย
นั่นต้องงั้นต้องงั้น
คนเข้ามาหลายคนเลยอีที่นี่ไม่จน
เออ
รวยกันใหญ่ ยายยงพบ เอฟ ซี ขายของวันนี้แบบวายร้าย
เออ
ไล่ดูทีละคนเว้ยคนนี้น่ายนน่าเกลียดจะตาย
เออต้องงั้น
คนนี้ก็น่ามองดูไม่น่ามองน่าเกลียดไป
เออเออเออ
โอ้ ใช้ครีมยายรับรองเฟียส ไม่น่าเกลียดละอีกต่อไป
เออ
นี่นี่นี่เอ
สุดยอดสุดยอดโอ้ยแหมฉันชอบใจยายแล้วเป็นยิงนักด่ามันหนักๆเดี๋ยวก็ดังได้
ด่าไว้
ดังดังดัง
เอ้ยเฮ้ยยายคนนี้น่าเกลียดจริง
เออ
ปากเหมือนลิงน่าเกลียดจะตาย
เอ อต้องงั้น
โอ้ยนี่เดี๋ยวเอาลิปยายไปใช้ดูปากที่เห็นอยู่ก็จะสวยได้
เออ
เออเออเออ
นี่นี่นี่คนนี้มีแต่คนกดแชร์
เพราะอะไร
อย่างนี้รวยแน่เลยยาย
โอ้โอ้เหรอเหรอ
ฮะ
เขาแชร์กันว่าดีสิท่า
อ๋อคนเขาด่าใหญ่เลยยาย
ฮะ
บอกว่าคุณยายจอมบูลลี่ต้องฟ้องสักทีหน้ามันไส้เขาว่างั้นนะ
โอ้
ยายขายของแบบประหลาดบอกว่ายายขายของแบบประหลาดฟ้องหมิ่นประมาทเลยดีไหมเขาว่างั้นนะยายคนเนี้ย
ก็ไม่ละนี่ โอ้จะฟ้องยายทำไมล่ะ
เอามันจะกล้าได้ยังไงกันใจเสาะทั้งนั้นเชื่อฉันได้
เออเออเออ น่าเกลียดน่าเกลียด นี่
ร้านยายโยงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ามีเรื่องอะไร
เออ
อ่ารู้ใส่สูตรดูดีถามหน่อยสิว่าเป็นใคร
ผมเป็นทนายจ้าคนเขาแจ้งมาว่าให้ฟ้องยาย
จะฟ้องยายทำไมกันไม่ทราบว่าฉันไปทำอะไรให้
ก็เพราะยายโยงชอบด่ากราดฟ้องหมิ่นประมาทครับคุณยายที่ยายไล่สดเมื่อสักครู่ยายด่าคนดูแล้วจนเสียหายยายทั้งบุรีทั้งด่าทอคนเขาไม่พอใจหลอกยาย
บูลงบูรีอะไรกันยายด่ามันเล่นๆไป
เออด่ามันก็เล่นๆไปนี่เดี๋ยวนี้ยุค ห้าจี เขาเลิกบุหรี่กันแล้วยายคำพูดคนมันร้ายแรงอาจจะทิ่มแทงยังโหดร้ายเข้าใจไหมยาย
นี่นี่
ไม่เข้าใจ
ฟ้องยายผมเลยครับพี่
ต้องฟ้องอยู่แล้ว
ห้ามตั้งหลายทีฟังเมื่อไหร่
อันนี้หลานห้ามยังไม่ฟังเหรอ ฮะ
เอ็งวางแผนให้ข้าด่าคนอื่นทำมาเป็นไหลลื่นนะไอ้ปลาไหล
เอาละเอาละ
ไหนบอกว่าสร้างไว้เล่าแล้วคนจะเข้าละมาดูหลาย
เอ้ยไว้เรานะมีหลายวิธีมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายอย่าใช้สื่อในเชิงลบมันจะผิดระบบทางกฎหมาย ทั้งบุรีทั้งด่ากาดจึงหมิ่นประมาทให้เสียหาย คงจะโดนคดีหลายกระทง
แค่หนึ่งกระทงก็อิ่มแล้วทนาย
โอ้ยคดีไม่ใช่ห่อหมกยายจะตลกกันไปถึงไหนไม่หาด้วยไม่หาด้วย เออนี่หมายสารมาถึงที่ยอมรับสักทีเถอะครับยาย
โอ้ยห้ามแล้วก็ไม่เคยจำ
นั่นไง
ยังจะทำอีกนะยาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แกนั่นแหละไอ้ตัวดี ที่อย่างนี้ทำมาห้ามยาย
เอ้ยไม่ต้องเถียงกันทั้งยายทั้งหลานไปเถียงกันที่ศาลทั้งหลานทั้งยายเอชา เอชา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 หน่อยแม่
เขาเห็นหมดแล้วเขาเห็นหมดแล้ว
ไปไม่ต้องไม่ต้องเห็นไปไปไปเลย
ไอ้ไรหน้าเจอตอนนี้ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ไม่ต้องเจอมาเลยมาเลยไปเลย
โอ้ไม่ได้นะ
เนอะ
เออไม่จำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไอ้ ขำอยู่เหรอ
ขำโอ้สามน้ำไม่ธรรมดา
ไปจำผิดๆมาใช้ไม่ได้นะ
นะเรียนเรียนเขาเรียกว่าเรียนแบบผิดคือคิดว่าใช่ไง
เออ
คิดว่าใช่แต่บางอย่างมันเหมาะกับเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์
อันนี้ขายของดีนะอะไรเข้ามาทำไมไม่ฮะ ดึงโดนนะ
ใช่
บางทีมันโดนอะไรก็แล้วนะ
หมิ่นประมาทได้
เพราะว่าหลานเนี่ยไปแนะนำให้คุณยายเนี่ยคือไปไลฟ์สดไปขายของออนไลน์ที่ต้องใช้คำด่าเออบางทีนี่อาจจะโดนหมิ่นประมาทได้นะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วย
อ่ะตรุษจีนปีนี้นะครับผม
ครับผม
จากใจของทางรายการรายการคุณพระช่วยนะครับผม
ครับผม
ขอให้พี่น้องชาวจีนชาวไทย ทุกๆชาติเลยนะครับ
ครับ
มีความสุขแข็งแรงสุขภาพร่ำรวยทุกครอบครัวครับผม
ครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
วันนี้คุณพระช่วยลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ นี่เหรอ โหดโหดโหดแล้ว